ที่ทำให้ผิวเรามีออร่า
ผงไข่มุกดีอยู่แล้ว
สังเกตว่าอันนี้จะไม่ขาวแบบขาวหลอกขาวโอโม่ เพราะว่าเรามีผงไข่มุกเข้าไปปรับสภาพผิว ไปถึงหน้าเท้านี่
ก็ปกติก็จะใช้เป็นอีกตัวหนึ่งแต่ว่ามันใช้เวลานานมากเลยกว่าจะแต่งตัวเสร็จแล้วก็ทาแต่ว่าอันนี้มันจะแบบว่าทาปุ๊บก็ออกไปได้ปั๊บเลยใช่แล้วมันก็เนียนด้วยไม่ต้องตบเนาะไม่ต้องตบอ่ะอ่าใช่วันนี้หอมด้วยไม่เคยเห็นนะเนี่ย
อืมใช่
หนูว่าปกติเป็นคนไม่ค่อยได้ทาอยู่แล้วด้วยมั้งแต่ว่าถ้ามีแบบอันไหนดีชอบก็จะใช้ดานมั้งอืมใช่อย่างตัวเนี้ยตอนแรกก็ใช้อยู่เห็นเพื่อนใช้มันก็แบบดีแต่ตัวนี้ไม่เคยใช้นะคะเห็นว่ามันแลดูแบบเหมือนผสมรองพื้นเยอะอะ
ใช้อยู่ใช่ไหม อืม กระดาษใช่ ตัวนี้เหรอ อันนี้มันเป็นสูตรน้ำคือบีบออกมาคือเหลวเลยเนี่ย
สูตรน้ำอ๋อ
ยังไม่ทันบีบก็เหลวอย่างเงี้ย แล้วมันจะเหนอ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 ะมาก
ไม่ชอบอืม
ว่าแล้วกระเด็นออกมา พวกนี้เหมือนของโอท็อปบ้านเราอะค่ะ พวกของเกาหลีมันไม่ดีอยู่แล้ว
อืม
แต่อันนี้คือส่วนผสมที่ที่สังเกตรู้สึกว่ามันบางเบามันดีอย่างเงี้ย
หรือเปล่า
คือส่วนผสมจากต่างต่างประเทศหมดเลยนะคะ
ต่างประเทศเหรอ
ใช่ อย่างผงทองคำก็จากเซาซีอเมริกา ไข่มุกก็เหมือนกัน แล้วก็เรามีโสม
สมด้วย
ใช่ โสมจากญี่ปุ่นนะคะ ไม่ใช่โสมเกาหลี เพราะโสมเกาหลียังสู้ไม่ได้
เกาหลี
ใช่สังเกตว่า
ผม ซื้อจากเกาหลี
มันเลยรู้สึกแบบใช้ไปแล้วเออมันมียี่ห้อไหนที่มันแบบเนื้อบางเบา
อืม
น่าโดนน้ำได้แล้วแหละ มาลองโดนน้ำดูเนาะ
ดูน้ำ
ว่ามันจะหลุดไหม
คัน คันจากแบบเอ้ย
สมมติเราเดินฝนเราก็ลองถูได้เลย เป็นไงหลุดไหม เยอะ
ไม่หลุดนะ
ใช่ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลอง
อืมไม่แบบอืม
ออกบูธท้าสงกรานต์ตอนเดือนเมษายนนี้แหละ
จริงเหรอ
ใช่ คือท้าให้ทาเลย
ให้ทาเลยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็คุณก็ไปเล่นน้ำ คือทาทิ้งไว้สักสิบห้านาทีอย่างเงี้ยอ่า
สิบห้าที
แล้วคุณก็ไปลงเล่นน้ำได้ปกติ มันก็จะไม่หลุด แต่ถ้าเจอสบู่หลุดนะคะ ไม่ต้องกลัวมันจะหลุด
เจอ
ใช่ เพราะเราล็อกโมเลกุลของสบู่ไว้
ใช่ อ๋อ
ตอนนี้เราก็ลงลงทุกเดือนเลยทั้งปี เนี่ยไม่ได้ว่ามันมีนะของอันเนี้ย
ก็เริ่มลงแหละ อืม
มีอันนี้คือเขาทำมาทำกับหน้าไข่มุกซึ่งปริมาณแค่ประมาณไม่เกินสามสิบกรัมอะแค่เนี้ย
ไข่มุก
ที่เขาขายสองพันกว่าบาทแต่ของเราอะคือถูกกว่าแล้วเรามีผงทองคำแถมด้วยซึ่งเกรดไข่มุกก็เผลอๆของเราก็เกรดดีกว่าของเขา อืมอันนี้พูดอันนี้พูดแบบจริงๆเลยเพราะว่า เพราะว่าดูไม่ยากหรอกไม่งั้นคนเรา ไม่ใช้ คือขายอย่างเดียว
อืมอืมใช่
เออ ดูดูง่ายง่ายก็คือ
อืม
ถ้าคนคน
ใช้ก่อน
ใช่ถ้าคนขายใช้ก็คือแสดงว่ามันดี <laughs> มันก็จะเหมือนกัน
ค่ะสวัสดีนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาจัดบูธกิจกรรมเปิดตัวสินค้าใหม่เลยของที่แบรนด์ที่ชื่อว่า Natural Jewel นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่เลยที่บอกว่ามาแรงที่สุดในตอนนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ครีมทาตัวขาวที่บอกเลยว่าดีการันตีได้รับการจดทะเบียนจากอย.ว่าผลิตภัณฑ์ของเรา Natural Jewel นี้นะคะดีมากๆเลย เพราะว่าในส่วนของคุณค่ามีทั้งหมด สิบเจ็ด ประการเลย อย่างเช่น เนื้อครีมบางเบา เป็นพิเศษระดับนาโนเทคโนโลยีเลย ที่ ผลิตคิดค้นโดยใช้นาโนเทคโนโลยีนะคะ มาเพื่อผิวของสาวๆ โดยเฉพาะกันเลยที่อยากมีผิวที่ขาวกระจ่างใสนะคะ และจะมีกลิ่นหอมที่ติดทนยาวนานอีกด้วย สามารถควบคุมความมันในระหว่างวันเนอะที่บอกว่าใครที่อยากทาครีมทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนอะตัวนี้เลยจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของปกป้องผิวจาก ยู วี อ่า ไม่ว่าจะเป็น ยู วี เอ ยู วี บี เนอะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของปกป้องผิวแถมยังบำรุงล้ำลึกอีกด้วยอ่าทำให้ผิวของคุณกระจ่างใสถ้าใช้ภายใน ใช้อย่างต่อเนื่องอ่านได้ตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบห้า วันนะคะ โดยส่วนผสมหลักๆของมันก็จะ ของจูโอนะก็จะมีเป็น ผงทองคำอ่าแล้วก็จะเป็นไข่มุกแท้ที่บอกว่า